สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอ บ้านสวยตกแต่งใหม่เนื้อที่กว้างมากเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็เยอะค่ะ อยู่ในโซนอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ เนื้อที่ 79 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยถึง 147 ตารางเมตร ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้หลายคันค่ะ พร้อม furniture และของตกแต่งเสร็จพร้อมอยู่อากาศเย็นสบายค่ะ ตั้งอยู่ตำบลป่าแดดอำเภอเมือง ใกล้วัดวังสิงห์คำ ใกล้วัดพระตำหนัก ใกล้ตลาดน้ำโท้งค่ะ บ้านสวยน่ารักมากเลยค่ะ ตกแต่งพร้อมอยู่ ด้วยวัสดุอย่างดีเลยค่ะ ทันสมัยเหมาะกับคนรุ่นใหม่ค่ะ ตรงนี้เป็นโซนห้องรับแขกค่ะ ห้องโถงกว้าง พร้อม furniture ต่อไปจะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็แถม furniture เครื่องนอนทุกห้องนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ 3 ห้องน้ำ ห้องน้ำตกแต่งสไตล์โมเดิร์นมินิมอลด้วยวัสดุอย่างดีค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมดูบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ ทางเรายินดีบริการพาชมค่ะ บริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยค่ะ หากเป็นพนักงานเงินเดือน สามารถเช็ควงเงินรู้ผลภายใน 1 วันค่ะ ใช้เพียงสลิป 3 เดือนล่าสุดเท่านั้นค่ะ หากลูกค้ากำลังต้องการหาบ้านโซนไหน ราคาเท่าไหร่ สามารถทักแชทมาคุยกันได้นะคะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ